เมื่อเรารู้วิธีนะคะในการยกค่าพลังงานของเราให้อยู่ในคลื่นดึงดูด หรือที่เรียกว่า 888 Infinity ได้แล้วนะคะ เราจะต้องรักษาคลื่นพลังงานอันนั้นให้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย คราวนี้วิธีการในการรักษาคลื่นนี้มันก็ไม่ยากค่ะ มันอยู่ที่การฝึกฝนของเรานะคะ เหมือนการที่เรากินข้าว เราต้องกินทุกวันใช่ไหมคะ เราก็ต้องกิน 3 เวลา ถ้าหากคุณสามารถทำได้นะคะ 3 เวลาก็จะดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะสำเร็จไวแล้วดึงดูดง่ายนะคะ ก็ขอสรุปไว้ว่าวิธีการยกระดับค่าพลังงานนะคะ ง่ายๆมี 4 วิธีก็คือ 1 การนั่งสมาธิ 2 ฟังเพลงแคนนอน 3 นะคะ ออกกำลังกายผ่อนคลายสมองค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ อ่านหนังสือขายหัวเราะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ แล้วยังไงมาบอกผลลัพธ์ให้โค้ชด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยค่ะ